สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงาน อยู่ต่างประเทศนะครับ พี่น้องทางสปป.ลาว เช้ามื้อนี้ครับ พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ลุงอ้วนก็บ่ได้เดินทางไปไกลดอกครับ แวะมาถามข่าวถามคราวลูกเต้านะครับ การเป็นอยู่เขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะครับ แวะเวียนมาถามข่าวมาเบิ่งแยง ยินข่าวว่าเขาพากันเตรียมแปลงสิปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าต้อนรับหน้าแล้ง เพื่อเตรียมแปลงสิลงหญ้าไว้ถ่างัวหน้าแล้งเนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิทันบ่ทัน บ่ทันก็ไว้พู้นล่ะครับ ค่อยๆหาฝนก็ได้ติ พันธุ์หญ้า บ่ฮู้ว่าพันธุ์หญ้าหยัง มันพันธุ์หญ้า <coughs> นรกจักรพรรดิ หรือมันเนเปียนี่ ท่อนพันธุ์ครับ เนเปีย เอาน้ำมาใส่เมื่อวาน เห็นไถ เดี๋ยวมาเห็นไถทวนๆอยู่ โอ้ เข้าแน่บ่เข้าแน่ มันดินแห้ง สิ่งปลูกสร้างโดยรอบเถียงนา อุ๊บ โอ้ย ล้ม มื่น ขี้ตม ย่างให้เบิ่งคอกงัวก่อนนะ งัวน้อยตัวออกใหม่มันแข็งแรงไป อาทิตย์กว่าๆ บักก๊อกกี้ ล็อกกี้ เจ้าของซื้อไปใส่วันตื่นบ่ ป๊าดโธ่ จะตื่นสวยแท้วะ นางนวล กินหญ้าบ่อิ่มบ่ลูก คือดูคางกากซากซั่น นางนวล นี่ครับ นางผู้เพิ่นหวงลูกดีๆ โอ้ ลูกแห่นม นมแตบๆ อยู่นี่ ออกลูกวันที่ 1 มกรา <coughs> แวะมาเบิ่ง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด โอ้ แข็งแรงดีดอกเว้ย แข็งแรงดีอยู่ กินนมแตบๆ อยู่พุ้น <laughs> เป็นได้ โอ้ นางใหม่ น้องปีใหม่ โอ้ กำลังดูดนมแม่แตบๆ อยู่ ว่าน่ะ แข็งแรงดีเลยเว้ย สุขภาพดีอยู่ น้องปีใหม่ อย่าหวงเลยเฒ่าแดงเอ้ย พ่อแวะมาถามข่าวซื่อๆ ดอก มึงก็ได้ มาเบิ่งแยงลูกมึงเป็นได แข็งแรงดีบ่ซั่นดอก โอ้ แข็งแรงดีอยู่ ดูดนมดีอยู่ เอา สู้กับภัยแล้งอีหล่ามึงเกิดมา ไผบอกอย่าเกิดยามแล้งบาดนี้ หืม ก้อนน่ะ <laughs> เอา เอา ก้อนน่ะ หวงคักหวงแน่ โอ้ย มึงก็ได้เนาะ แดงเอ้ย เข้าใกล้ก็บ่ได้ครับ แม่เพิ่นหวงคัก เพิ่นต่างกิน ลุงอ้วนก็บ่ค่อยได้คลุกคลีกับเขา ว่าพอมายามมาเบิ่งแยงซื่อดอก แพงอยู่ไหนกินจั่งใด โอ้ แข็งแรงดีอยู่ โอ้ แม่นี่ใกล้สิคลอดแล้วตั๊วนี่ซาดเอ้ย แม่แดงใหญ่นี่ ท้องอ่างป้างแล้ว เกดากหักหลายแล้วตั๊วนี่ นี่นะครับ แม่หนึ่งรอคลอด แม่แดงใหญ่ โอ้ ใกล้แล้วตั๊วนี่ ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้ว <coughs> นี่แหละ แม่นี่บ่ฮ้ายเท่าแม่นั่น แม่นั่นนี่ โอ้ย อิหยังน้อ งัวแม่นี่ขึ้นอีกบ่น้อนี่ เพิ่นนี่คือยืนคุ้มคักแท้น้อนี่ มื้อนี้ลุงอ้วนบ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ ย่างมาเบิ่งแยงความเป็นอยู่ของลูก เห็นเขาเตรียมแปลงหญ้าสิปลูกหญ้าว่าซั่น ก็เลยย่างมาเบิ่ง มาเบิ่งงัวเขานำ สำรวจตรวจตาเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด โอ้ แม่นางนี่ขึ้นแล้วนี่ นางขาวนี่ มีคราบน้ำเพิ่นออกติดก้นอยู่นี่ แสดงว่างัวขึ้น งัวเป็นสัด เพิ่นนี่ยืนคุมเลยนี่ บ่ไปไสเลย โอ้ โอ้ เอา เอา ได้บ่น้อ โอ้ งัวเป็นสัดอีกแล้ว อีนางขาวน้อยขึ้นแล้ว ซาดเอ้ย นี่แหละครับ ผลดีของการมีงัวผู้ มีพ่อคุมฝูงประจำคอก ประจำฟาร์ม งัวขึ้นบ่ขึ้น เฮาก็ฮู้จัก เขาสิยืนคุมเขาเลย เขาสิบ่ไปใกล้ไปคุมตัวอื่น งัวขาวน้อยตัวนี้ขึ้นแล้วซาด งัวขาวน้อยตัวนี้ขึ้นแล้ว แม่นางน้อยนี่ เออ บักทองแดงมันยืนคุมอยู่นี่ อีนางอันเขาบี้เนี่ยก็รอคลอดบ่ได้ก็ได้ <laughs> เบิ่งเขาดูดู <laughs> เขาเว้ย เขาสิก็โหดแท้เด้ ตำหมู่นี่ รอคลอด รอคลอด รอคลอดอยู่นี่จักแม่นี่ หนึ่ง สอง สาม ตัวไหนล่ะ นี่แก๊งทะมน ดื้อนี่เบิดอยู่หั่น รอแต่โดดข้ามลวด แก๊งทะมน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่แก๊งทะมน โอ้ พุ่นตัวเกียดเลย เอา ตัวนั้นคือบ่มาอยู่นำหมู่ซั่น มันเป็นได ฮะ บ่พุ่นนะ บักอัน อิหยังก่อ บักวิโก้ 100 ล้านพุ่นน่ะ มันเป็นได คือบ่มานำหมู่ มันย้านหมู่บ่
มันเบิ่งงัวน้อยดีๆ เลย
แก๊งทะมน ดื้อได้เบิดเท่านั้น ทำลายลวด เสียบไฟไว้ก็บ่ย้าน อีนางอันบ่เซาฮ้ายเลยหั่นโอ้ยไปใกล้บ่ได้เลย อีเขากระทิง แล่นใส่คนนี่เบิดเท่านั้นเลย <coughs> พอไปใกล้ยังหันสิโดดข้ามบ่ใส่เนาะปาดทั่วซะดอก นั่น ลูกมันแข็งแรงดีตัวเนาะ ว่าน่ะ โอ้มันให้ลูกดีอยู่ สมบูรณ์ดีอยู่ว่าน่ะ แต่ให้เบิดเท่านั้นเลย
กูมันก็ อีนั่นเด้กับอีซีไว้นี่เด้
เฮ้ย
อีกับพ่อยิงวันน่ะ
ให้ลูกติดมาตัวใด
อยู่นำพ่อยิงวัน
โอ้
มีลูกติดมันน่ะ
ตัวนี้บ่ยืนนี่นี่
บ่แม่นออกไหม
แก้งทะโมน
เอออีนั่นน่ะอีนั่นน่ะลูกมัน
มีแต่งัวแม่ครับพ่อพี่น้อง ลูกเต้าเขาเลี้ยงงัว มีงัวผู้ตัวเดียวจ้าคุ้มฝูง ออกลูกมาตัวใดมีแต่ตัวแม่เบิด นี่ก็แม่ ดูดนมแต้บๆก็แม่ บ่ได้งัวผู้จักตัวนี่แหมออกมาตัวใดมีแต่ตัวแม่ ลูกเต้าเขาอยากได้งัวผู้ครับ ออกมาตัวใดมีแต่ตัวแม่ตัวแม่ว่าซั่นเขาว่า <laughs> โอ้ยสุกคือบ่มักแน่งัวแม่ซั่นดอกกูคือมักว่าซั่นดอก เขาว่าเขาอยากได้งัวผู้ ไว้แทนพ่อมันว่าซั่นสิขายพ่อมันดอก ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อสิปล่อยออกอยู่ในบักเถิกใหญ่นี่ บ่หลายดอกทอทุนเก่าดอก40,000เก่าดอกว่าซั่น พิกัดก็อยู่พี่แหละครับ บ้านหนองหอยห้วยคู่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่แหล้วครับ ซื้อมา44,000สิขาย40,000เพราะว่าเขาลูก อัน เขาสร้างผลงานไว้ให้หลายแล้วล่ะ เลยสิปล่อยออกเอาตัวใหม่เข้ามาว่าซั่น ลูกเต้าเขาว่า เอ้ยงัวตัวนี้เป็นหยังน้อพี่น้องเอ้ยย่างให้เบิ่งกันนะ มันเป็นหยังคือบ่ เขามาหาหมู่หาพวก นอนอยู่ผู้เดียวไกลแท้มันเป็นอิหยัง มันบ่สบายบ่ บ่สบายเนื้อสบายตัวบ่ บักวิโก้ วิโก้เอ้ย <coughs> เวลาเป็นหยังคือนอนอยู่ไกลหมู่แท้ คือบ่ไปนอนนำหมู่ ว้าย เป็นหยังน้อ เป็นจั่งใด เป็นหนาวๆ ร้อนๆ หรือสิไข้ทางในบ่ลูก ให้พ่อคลำเบิ่งคิงกันน่ะ เบิ่งหูกันน่ะ เย็นบ่ โอ้ย หูเย็นธรรมดา ว้าย แม่นบ่ล่ะ บ่เป็นหยังดอก เย็นธรรมดา มันอากาศเย็น นอนตากหมอกอยู่เบิดคืนนะมึงเนาะ ยำเขียวเอี้ยงอยู่ เขียวเอี้ยงอยู่ บ่เป็นหยังดอก วานบ่สบายก็นอนไกลหมู่ บ่เข้าฝูงนำหมู่ วิโก้เอ้ย โอ้ งัว <coughs> งัวนางน้อยแม่นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่แหละครับ สถานที่หม่องอยู่หม่องเซาของลูกของเต้าก็ได้ มื้อนี้ลุงอ้วนบ่ได้ออกเดินทางไกลมื้อนี้ เดินทางมาแวะเบิ่งความเป็นอยู่ของลูก เบิ่งแยงว่าเขาเตรียมแปลงปลูกหญ้าไว้ให้งัวเขาได้หญ้า พันธุ์หญ้าหยังมาปลูกว่าซั่น สงสัยเบิ่งแล้วเป็นหญ้าเนเปีย มันสิทันอยู่ทันกินบ่ล่ะบัดปลูกช่วงนี้ ใช้กันมาแล้ง มันสิบ่เมษาพฤษภาบ่ ยังสิปลงยอดปลงใบให้ เอาหาหญ้าแนวอื่นเสริมนำ เฟียงก็กักตุนไว้หลายดอก พอได้อยู่ได้กินอยู่ติ ถูไถไปทำวิดแล้งวิดฝน งัวก็พอแทงดังแทงเข้าหลายตัวแล้วครับ ว่าหั่นนี่พาลูกสนเข้าอยู่ สิได้ซื้อเหล็ก พาลูกซื้อเหล็กมาเฮ็ดซ่องใส่ พอได้แทงดังง่ายๆ อันนี้ผูกสนเลยก็ย้านมันดิ้น บ่ถนัดบ่เก่งปานใด ให้ตีลังกาต่ำต่ำจั่งซี้อันตราย คือหลายๆ คนเนาะครับ ที่สนเขางัว ว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น สุดท้ายแล้วก็ได้แบ่งพูดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่อยากเสี่ยงปานนั้น มันหลายตัวที่สิเฮ็ดอยู่นี่ สี่ห้าหกตัวพู้น เลยสิหาซื้อเหล็กมาเฮ็ดซอง พอได้เอาเข้าแทงง่ายๆ โอ้ งัวพอตัวนี้ขึ้นอีหลี ขึ้นแล้ว เอามันได้ บักทองแดงเอ้ย ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลุงอ้วนก็สิบ่มีเนื้อหาสาระอิหยังมากมายดอกครับ ก็เพียงแวะเข้ามาเบิ่งแยงความเป็นอยู่ของลูก ว่าเขาเตรียมความพร้อมแปลงปลูกหญ้านะครับ เขาได้พันธุ์หญ้าหยังมาลง ใส่เนื้อที่หลายปานใดดอก ก็เลยแวะมาเบิ่ง พอดีก็เลยมาแวะมาถ่าย เห็นเบิ่งงัว งัวกำลังคุ้ม งัวมันขึ้นครับ อิหยัง โอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ ขอความสุขสวัสดีเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆ คนครับผม สวัสดีครับ